โอ้ตีดักหน้าดักหลัง เนี่ยมันซะอยู่ทั่วเด็ดนะบอกมาจุ่มกันไว้เด็ด
แล้วมันเด็ดเลย คันมัน
เข้ามาได้แล้วขาดัง
ข้างนอกเด็ดเล่นดีบ่
โอ้
เล่นย้ายไปเล่นข้างนอก
ลองไปตรงนี้ <laughs> เอามันก็ดีกว่าวันนี้แหละ ก็ยังดีกว่าวันนี้แหละ
คันนี้ขึ้นกันเนี่ยมันเกาะอยู่แล้ว
อืม มีเวลาอีกตั้งเยอะตั้งเยอะ ดีกว่านั่งเฝ้าป่าบกิน เออคุณยังมีลุ้นเด้
ช่วยอยู่
บาดเพชรสน แล้วก็ไห่ มาไหมคนนึง ลงได้อีกนะ คนนึงอะ
เนี่ยพอดีผมอยากเข้าไปแกมเพิ่ง
<laughs> มือป่ากินมันก็กิน บาดมือนั้น เงี้ยดีตัวดีมันยังไม่กิน มือบ่เข้ากับบ่เข้า
มันลงค่อยได้ ครับมันเย็นมัน
โอเคครับ มา บุกปลาดูไม้ตกปลานะครับ มันไปทางใดน้อเนี่ยตายศ ตับเต้ อย่าดีตีแล้วนอนบ่ โอ้นึกว่าหลับ อย่าดีตีแล้วนอน เรียกตัวละ ฮะ เอาหลาย โอ้คือ
จับไปเลยไป
ฮะ
จับไปเลย
อยู่ไหน โอ้ย
โอ้
เอ๊ะ
บอกแล้ว
เอ๊ะ
ตัวมันเฉลย
เอา โอ้ ได้จังหวะพอดีเลย
จังหวะพอดีนะ
โอ้ใส่โบยนะ
โอ้เดี๋ยวมันโค้งมานะ
เอาตักให้ผมไหม
ตัวมันก้อนตัวมัน
<laughs>
เดี๋ยวทำงาน ขึ้นไม่บ่ขึ้นเลย โอ้โห
เห็นหรอวะ
ว้าว
เอาเอาเอา โอ้ตัวใหญ่นะโอ้ใหญ่ใหญ่โอ้ย <laughs> ตื่นซะวะ
โอ้ไปจังเลยมึง
ตัวแดงอ่องต้องเลย
โอ้กัน เอาไหมอ่ะ มา
ใส่เกือบสองโล อยู่เด้ออยู่เด้อ อยู่เด้อ
โอ้ยมึงก็ได้เนาะ ไปจังเลย มึงต้องยอมแพ้ข้าสิ
ก็เมื่อยดอก
ห้องแห่งลิงเนี่ยเราก็ได้ ดาน
โอ้
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ มาคล้องแห่งเขาอยู่นี่
มันออกมันออกแล้วโอ้อาหารออกมาฮิ โอ้ยยอมสะดุดี
สองโล
สองโลป่ะ
ดูคลิปกันอ้าว
เอ้ย
โอ้ไม่น่ะ สองโล
สุดยอด โอ้โห มากับซก โอ้ ตัวแดงออกตองคางแดงออกตองเลยวะ อืม ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมาเลยนี่
โอ้ตัวดำปึ๊ดเลยมึงอะ จับมันก่อนมึงอะเมื่อยดี
เมื่อยไรอาปาก ว้าว
เบ็ดมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเกาะทอง ไปก่อนนะ เกาะตายเลยเนี่ย หอนบอลลูดนะ
อืม
เกาะเพดานป้างเนี่ย
ดานปากโอ้หลุดยักษ์ดานปากอะ
มันดวงเบ็ดมันบิดแล้วมันอีหลุดอะดิมันมีตัวเกาะซ้อยอะ เบ็ดมันดวงน้อยอะ
เข้าสองดวงซื้อเหรอวะ
จับแม่
อืม
เมื่อย
อ๋อโซโซโซเอามุมสวยๆนะ
เดี๋ยวมีเพศมา
โอ้
ว้าวเรามุมสวยๆยังไงเนาะ
เอาลองโอ้อยู่บนตี นึกว่ากระสังอยู่
เอ้ามือครับ
ก็สิได้อ่ะ ตัวละ
เดี๋ยวเนี่ยหามากินเนี่ย
ไม่รู้ใส่โบใส่น้อย
โบ้เนี่ย ลงน้ำมันก่อนมึง
เออน้ำตื้นน็อก
ว้าว
นี่แหละเซียนแท้ โอ้ย ไงเลย เอ้มาได้จังหวะพอดีเลยเนาะ
กันไป
อืม
ไปให้มันติดดี
ดีนะตัดสินใจเข้ามาเนี่ย
ๆว้าวว้าว
จากเอาจาก สี่ห้าโลขึ้นไปยัง ขึ้นมา เว้ย ต้องเอาให้เกินหน้าเกินตาแต่ยศแด้ เอาห้าโลเลย ไปได้ละ <laughs> เอาห้าโลรถนี่นะ แต่ยศได้สอง กว่า โอ้ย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  โอ้ย โอ้เป็นห้าลงไปแล้วดิเนี่ย เนี่ย แซ่บบ่
กินไปเลยมันกันตาย
<laughs> กันตาย ได้อีกตัว
สองสามตัวน้อย
เออปลาน้อยดิ
อืม
เออ
มันน่าหอมมันเนี่ย
เออ ที่นอนเขาคะ แหม มันอยู่ซี่จาก เดือนเนาะ ในบรรยากาศดีจังเลย
จังเพื่อหนาว
<laughs> ยังอยู่ไกลน้ำดิ <laughs> คัก เข้าท่า
สามสี่ตัวน้อยๆอุ้ย
เรานอนอยู่บ่เห็นอย่างลงมาได้ที่เรา
ไปลิงกันแล้ว
มาปะ สองนาที
สนใจก็
มันก็บ่สนเฮาใจเฮาแล้ว เฮาบ่ได้มาเฮ็ดหยังมันนะ อืม
ไปมายุ่งพี่ตา
ตีคู่กันอยู่เพื่อ เอิ้นป่าซอยกันเร็ว ตีอ้อยป่าซอยกัน เปิดไว้ทุกอันบ่ล่ะ
ไกลกินตัวก็ เข้ามาฟังปลาน้อยปลา
เออเนี่ยบ่ร่อนว่ะ
ร้อยวันนานเกินร้อย
โอเค รอได้อีกชั่วโมงนึง
ไปทางนี้ดีกว่า
เดี๋ยวตัวใหญ่มันยังลงมา
มาแล้วมันหิวมันปลามันก็หิวมันก็อยากกินเนอะ
นะ
มันระแวงมันก็ย้านมันหลุดดังบ่ไหวดังอะไรครับ
อยากบนใดก็เห็นก็กินบนนั้นเลยดิ
มันเลาะหากินไว้จะได้จ้อยเบิดปลา
บ่
แล้วไปดัง จับกำนี่สั่นหลังคมจิ๊บเลยแล้ว
เอ๊ะปลาคออ่างนี่ตัวบ่อ้วนเนาะ
โดนไฟนอกเขา
เนอะ
โอ้ท่านแม่มันนอกอย่างนี้ หัวเขาโล่ตัวจ้อยยาวๆนะ
ฮะ
โดนไฟนอก
ตัวจ้อย
นอกแล้วมันบูยูไง บางทีนอกแล้วมันหาบ่พอไง
อืม เห็นมัน
มันเข้าเขา ไอ้ตายแล้วก็ค่อยเข้าขึ้นมา
อยู่ปะ อยู่ โอ้
แว้นแล้ววะ
เน้นเซเว่น
หลุดแล้ว
เอ้าหลุดแท้อะ
แว้นเด็กแว้น
จะหลุดทำไม
ผมใส่
ฮะ
เด็กแว้น ไม่เอาผมบอกอะเอาเอาพ่อแม่ดีกว่า
อย่าเอาหนูเลย
เดี๋ยวเห็นคนนั้นถูกยันเลย
หนูกลัวแล้ว
มันได้จะไหนเนี่ย
อึก หางแดงก็ได้ทาย โอ้คือสิหนักอย่างเนาะ
หนักเนี่ยเนอะ
โอ้ต่อตัวยังบ่ถึงสองนิ้วเลย
ดึงดึงได้ทีแรกอะ แต่เป็นบ้านเนี่ยป่าอากาศเย็นเลย นี่นี่มันเผาไปแล้วเนี่ย เผาเป็นแห้งแล้ว
เอาถาม อันปลาเป็นบาดนี่กินได้บ่
ไหน
บาดหน้าหนาวน่ะ
เป็นแผลนะต้องทำให้สุก
เห็นเพิ่นบ่กินกันไหม มันเป็นโรคบ่
ติดเชื้อในน้ำนะ
อืม
แต่ว่าต้องทำให้สุก เดี๋ยวมันเซาหน้ามันก็เซาเอง
อืม
มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย
ใครคนเฮานี่แหละว่าตีนแตกมือแตกอะไรอย่างเงี้ยบ่
เออ เซาหนาวมันก็เซา
อืม
ต้องหนาวไหมมันก็เป็นเดี๋ยวมันเซาไปเลยอ่ะ
อืม
มันเป็นนี่ฮะหนาวหลายนี้นะ
เอาบางโตเปื่อยจนละโตหั่นเบิดเลย
ถ้ามันบ่ตายนะ แต่ก่อนนะปลา หนองไว้นานเนาะดุกปลาคอเนาะเป็นโรคตายเบ้อ
อืม
บ้านเป็นแผลแล้วมันเป็นมันหนาวโดนอยู่ปะล่ะ
อืม
บางตัวมันกระเซา หอยตาบเต็มเหมือนปลาดุกอ่ะ
<laughs>
ปลาคอคือกัน
ป่าห้วยน่ะแต่ก่อนเห็นหลายจัง
ถ้ามันน้ำมันตื้นแล้วมันเป็นไว
นั่นน่ะ
ข้างหน้าวะ
บ่กล้ากินก็บ่เฮ็ดกินแล้ว
น้ำลึกนี่มันเป็นไรหรอกน้ำตื้นแล้วเป็นไว
อืม
ปลาน้ำพระน้ำยัง ปลาเดี๋ยวมันจะมากินน้ำมันเนี่ย
อ๋อเชื่อมายาม เบิ่งป่าใหญ่เนี่ย
ผมก็ยังว่าไปหากินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนได้เลยปลาไปหากินฮ้อนบ่เป็น
รอเบิ่งป่าดังใหญ่เนี่ย อ้าว นี่จังบ่ทึก
น้ำมันเริ่มลงไวแล้ว
อืม
น้ำลงไวเติม
เฮ็ดนาปังกันเนาะเด้บ่
โอ้อยู่บ้านนั่นเฮ็ดเบิดคนไหน
บ่
มันไปเฮ็ดอย่างก็บ่ได้เลยนาเฮ็ดนาปังแล้วน้ำเพื่อนมีเนี่ยเล่นนาปังกันเบิดบางเลยแต่ละนาปีเลย
เอ๊ะแต่ปีนี้น้ำห้วยบ่แห้งสงสัยเฮ็ดนาปังกันน้อยห้วยบ้านน่ะ ปกติน้ำแห้งฮวบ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 นะ
เฮ็ดพอปนี้มันก็ได้เกี่ยวกับสงกรานต์มาเลย
อืม แม่น
พักดินไว้อีก สองเดือน วันเดือนนึง
เอารอเบิ่งป่าใหญ่เนี่ย
เจาะยัดไปห้าโมงเช้าน้ำหอมมา
เออ
โอ้นะ
<laughs> ติดเนี่ย
มันเป็นครับนี่ ก็ฟูลอย
เป็นตาได้บ่ ห้าสิบห้าสิบ หรือหรือว่า หรือว่าสามสิบเจ็ดสิบ
โอ้ตั้งแต่ผมลบ อ่า บุกหลุมบุกน้ำบุกทะเลไปห้า ไม่มี หาไปเนาะ มา นี้
มิดจีดี <laughs> เอาละพุ่นเป็นไผนะ กุ้งดิ
ว้า ว้า
ว้า
ว้า
ได้อยู่แกได้อยู่
ฮะ
หืแกได้อยู่
โอ้
โอ้เห็นอยู่ในถุงแกนะ
สิไปถึง
น่าสิแม่น
ฮะ
ฮะ
สิไปถึงดิ
น่าสิแม่น เห็นอยู่ในถุง จากโต